ซ้อมนอนนะ
เดี๋ยวเราจำลองเหตุการณ์ดูว่าถ้าคุณมีเอ่อ เอ่อผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่ที่เดินไม่ไหวแล้วอันนี้เราก็พยายามหาที่ใกล้เคียงที่สุดมาให้ดูแล้วนะว่าที่โชว์รูมเราอันนี้แก่ที่สุดละ
ค่ะที่เดินไม่ไหวแล้วค่ะ ฮะ
โอ้ยเด็กเว้น
ฮะ
ไป ดูความสะดวกสบาย คุณเพียงกดปุ่มนี้ จบเลย
จริงๆถ้าผู้หลักผู้ใหญ่กดเองก็ได้คือกดง่ายๆสั่งงานง่ายมากค่ะ
อ๋อจริงๆเนี่ยอะถ้าสมมติอยู่
แต่ปล่อยฉัน
สั่งสั่งตัวเองลง
จะปล่อยจะปล่อยฉันไว้อย่างนี้ไม่ได้
สั่งตัว เนี่ยก็ดูไม่มีน้ำใจไหมพอให้กดเองอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ดูลูกแบบไม่ใส่ใจเอาใหม่เอาใหม่
เออ ดูอกตัญญูอ่ะ
เออ
ไม่ได้แดกผมหรอก
เอาแบบปล่อยลงข้างล่างให้สุดเลยนะคะ ท่านผู้ชมจะได้เห็นด้วยว่าเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็สามารถเข็นคันนี้ออกจากตัวรถได้เลยนะ มันคือใช้ได้จริงแบบว่าพาแบบว่าท่านเข็นไปโรงพยาบาลไปช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตกับเราได้เลยนะคะ ไปค่ะ
เนี่ยครับเราพอเสร็จปั๊บ
อุ้ยวันนี้ดูทำงานแบบสบายอ่ะ
เราก็สามารถเข็นไปได้เลยนะครับ
วันนี้รู้สึกว่าทำ
เราก็เข็นอย่างทนุเราก็
ไปกินข้าวบนห้าง
เราก็ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่อย่างทนุถนอม
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
นี้นี่คือแบบ
ขอโทษขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ต้องใช้คำว่าสุดหัวใจ
แบบรักมากนะคะแบบนี้นะใส่ใจแบบรายละเอียดกับ ผู้ปกครองนะคะอย่าง
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Peat Top Option on YouTube ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับ Toyota Majesty สองจุดแปด Grande ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
เป็นไงสีขาวใสๆแบบนี้เลย
ริงอย่างนี้เลยด้านหน้าก็มีความดุแล้วก็มีความสปอร์ตนะคะพี่พีท
มีครบทุกอย่างนะครับในใน ในสิ่งที่ควรจะมี
ค่ะ
ถ้าคุณได้คันนี้ไปบอกเลยว่าภายในคันนี้มีมากกว่าที่คุณคิด
ค่ะ
และไม่ใช่รถปกติหรือธรรมดาแน่นอน
อ่าอยากเห็นแล้วว่า
นะอ่าเดี๋ยวเราเริ่มมันเลยครับตั้งแต่ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็นกระจังโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลย
ค่ะ
นะมาพร้อมชุดแต่งอะไรครบเสร็จสรรพหมดแล้วนะครับ
อ่าดูมีความสปอร์ต
อ่าเดี๋ยวขอเปิดพี่ปุ้ยเปิดไฟนิดนึง
ได้เลยค่ะลืมทำหน้าที่ อ๋อฉุกเฉินอยู่ไหน
นะครับด้านไฟหน้าเนี่ยก็จะมีผสมผสานนะครับระหว่างโปรเจคเตอร์แล้วก็ แอล อี ดี นะครับ นี่ หลอดฮาโลเจนก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ตัวไฟพวกนี้ก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์แล้วก็ แอล อี ดี มีมาครบนะครับ
ค่ะ
แล้ววิธีการดู ตัวท็อปหรือไม่ท็อปของรุ่นนี้นะครับของ
ค่ะ
Majesty เนี่ยตัวกล้องสังเกตดูง่ายๆถ้าถ้าตัวท็อปเนี่ยจะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศา
อ๋อ Grande จะมีตัวกล้องนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะ
นะครับ ถัดมานะครับคันนี้มากับล้อแม็กนะครับนายานะ นี่แต่งครบมาหมดแล้วนะครับ มากับยาง สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ
ล้อแม็กอย่างสปอร์ตอ่ะ
ก็ชุดนี้ก็เอาเรื่อง ชุดนี้ก็เอาเรื่อง
ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ที่เปิดเป็น keyless ด้วยนะคะ
อ่ะ keyless ด้านนี้นะครับ อ่ากระจกมองข้างพี่ปุ้ยเอาหน้ามาทาบหน่อยดิ
ค่ะ
เนี่ย พี่ปุ้ยหันหน้าออกไปทางกล้อง ดูดิ เท่าหน้าพี่ปุ้ยแล้วอะใหญ่มาก
หน้าใหญ่เหรอ <laughs> หน้าเราใหญ่เหรอ
ฮะ หน้าพี่ยังไม่ใหญ่ แต่กระจกมองข้างมันใหญ่
อ๋อ
อ่ะถัดมานะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามด้วย
ปัดน้ำฝน
นะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ว่าเราเป็นตัวท็อปนั่นก็คือคำว่า Grande
แกรนเดย์ค่ะ
ด้านฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้านะครับ
นี่
เพราะจริงๆ ถ้าถ้าฝาท้ายไม่ไฟฟ้าเนี่ยบอกเลยว่า
บอกเลยว่าหนักตึงค่ะ
ต้องใช้คำว่าลำบากลำบน
หนักตึงเลย
เพราะว่าโอ้โหใช้คำว่าโคตรใหญ่
ใหญ่จริง ถ้าคุยโยก็คือไม่ไหวอะถ้าไม่ใช่ไฟฟ้าค่ะพี่พีท
นะ โอเค ปกติเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวตัว Majesty นะครับ
ค่ะ
จะมีเบาะด้านหลังเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเอ่อเป็น สิบเอ็ด ที่นั่ง
ค่ะ
นะครับ ทั้งคันเนี่ย สิบเอ็ด ที่นั่งแต่
รวมแล้วสิบเอ็ดที่นั่ง
รวมแล้วสิบเอ็ด ที่นั่ง แต่คันนี้นะครับมีการตกแต่งมา แต่ถ้าสมมุติลูกค้าอยากได้เบาะแบบเดิมนะครับ
ค่ะ
ทางเรามีให้
ค่ะ
ยังอยู่ครบนะ
มีอุปกรณ์พร้อมค่ะ
แต่ถ้าสมมุติเดินทางไปแล้วไม่ได้ติดขัดอะไร เพราะคันนี้ทำเครื่องเสียงมาเต็มคันเหมือนกัน
คือแน่นอะแค่เห็นลำโพงสองจุดมียี่ห้ออะไรบ้างคะเนี่ยพี่พีท
อันนี้มี Kicker แล้วก็มี Audison
ค่ะ โอ้โห แน่นๆเลย
นะครับ ลำโพงติดเพิ่มมาบอกเลยว่าเต็มคันตุ้มตั้มแน่นอน
คือแบบ เปิดแบบกลางคืนนี่แบบลั่นแน่นอนนะ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามา ดูด้านหลังกัน
ชวิง
อ่า ถ้าดูจากภายนอกนะครับ คันนี้เนี่ยเอ่อพอตัว Majesty เนี่ยเป็นปี ยี่สิบ นะครับ
ค่ะ
เบาะมิกกี้เมาส์เนี่ยมันก็จะมีสองแถว
อ่า
นะ ถ้าก่อนหน้านี้เบาะมิกกี้เมาส์มันจะมีแค่
มีแค่คู่หน้า
แค่แค่คู่หน้าคู่นี้เท่านั้นเองนะ
ค่ะ
แล้วถ้าแล้วถ้าสิ่งที่แปลกตาไปสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้นะครับได้ทำการติดตั้งเบาะเอ่อ
วีลแชร์นะคะ
เบาะวีลแชร์มาด้วยนะครับสำหรับใครที่เอ่อมีผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ที่เดินไม่สะดวกแล้วขึ้นลงลำบาก
ค่ะ ค่ะ
คันนี้
ตอบโจทย์เลย
ตอบโจทย์เลย เพราะว่ามูลค่าในการทำเบาะในสองแสนกว่าบาท
สองแสน อัพแน่นอนค่ะ
นะครับทำมาอย่างดี
ต่อคุ้มเลยอ่ะ คุ้มเลย ขอขึ้นไปนั่งหน่อยนะจ๊ะ
นะ ขึ้นเลยครับ
คือแบบ แล้วก็ผ้าปูเขาทำมาแบบปูยางมาเรียบร้อยนะคะ
เพราะจริงๆในในการดีไซน์เนี่ยตัวหัวเบาะมิกกี้เมาส์ก็เอ่อไม่ได้แปลกตา
ค่ะ
นะครับ ถ้าอย่างที่เรารีวิวไปเอาผ่านเวลไฟก็เป็นเบาะลักษณะนี้เช่นกัน
นั่งสบายนะคะพี่พีท
นะแล้วเบาะตัวนี้ต่อให้ทำวีลแชร์มา
คือนั่งสบาย
บอกเลย ว่านุ่ม
ใช่ค่ะ
นะอ่าถัดมานะครับ เรื่องระบบเอ่อ entertainment และอำนวยความสะดวกทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ด้านหลังมีแอร์มาครบทุกแถวนะ
ค่ะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลย
ข้างหลังข้างหลังมีสามแถวก็มีครบเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็
มีทุกจุดตำแหน่งผู้นั่งเลย
ใช่แล้วสังเกตไฟพี่ปุ้ยดูตัวไฟตัวไฟส่องอ่านหนังสือเหมือนในเครื่องบินเลยครับ
เก๋ๆนะจ๊ะ อ่า หมุนได้นะคะหมุนได้ตามทิศทางเปิดได
อ่า อันนี้ก็มีมีมีให้สองแถวเหมือนกัน
้ ไฟมีทั้งหมดห้าระดับนะคะ
นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับแอร์เป็นนาโนนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้น้อยหน้าเอาผ่านเลย
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับ ปรับแอร์ปรับ ambient light ตรงนี้ได้เลยนะครับ
อืม
นี่ความแรงอะไรเราปรับได้ ฝั่ง Entertainment คันนี้ก็ติดตั้งจอมาให้แล้วเรียบร้อยเป็นจอ
ค่ะ
Android นะครับสามารถดู
Android นะคะ
Netflix YouTube แล้วก็อยากติดตั้งแอปพลิเคชันใดๆเพิ่มเติมก็แล้วแต่ชอบเลย
ได้เลยโหลดได้เลยนะคะ
นะอ่ะ
ไปนั่งเบาะหลังให้ดูนิดนึงได้ไหมคะไม่เข้าไปอีกดีกว่า
นั่งนานๆได้ไหม
อ่านิดเดียวพอค่ะ เดี๋ยวเปลืองเวลา ลองมานั่งให้ดูว่านั่งหลังวีลแชร์นั่งได้ไหม
ได้ไหมครับ
ได้สิ
ได้เนาะ
ใช่ค่ะ นั่งได้เลย
โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้มีมีสองแถวเป็นมิกกี้เมาส์
ค่ะ
แถวหลังตอนนี้ถ้าเอานั่งสบายอ่ะได้ได้หนึ่งนะ แต่ถ้าสมมติเบียดกันหน่อยก็ได้สอง
ค่ะ
นะครับ คันนี้นะครับ ติดตั้งเบาะวีลแชร์มาอย่างที่เราแจ้งไปนะครับ เป็นของ เอ็น อาร์ Auto Seat นะ เซตนี้ก็น่าจะมี สองแสนกว่าบาทนะครับ
ซ้อม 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 ซ้อมนอนก่อน
เดี๋ยวเราจำลองเหตุการณ์ดูว่าถ้าคุณมีเอ่อเอ่อผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่ที่เดินไม่ไหวแล้วอันนี้เราก็พยายามหาที่ใกล้เคียงที่สุดมาให้ดูแล้วนะว่าที่โชว์รูมเราอันนี้แก่ที่สุด
ค่ะที่เดินไม่ไหวแล้วค่ะ ฮะ
โอ
ละ
ฮะ
้ยเด็กเว้น
ไปดูความสะดวกสบาย คุณเพียงกดปุ่มนี้ จบเลย
จริงๆ ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่กดเองก็ได้ คือกดง่ายๆ สั่งงานง่ายมากค่ะ
อ๋อจริงๆเนี่ยอะถ้าสมมติอยู่
แต่ปล่อยฉัน
สั่งสั่งตัวเองลง
จะปล่อยจะปล่อยฉันไว้อย่างนี้ไม่ได้
สั่งตัว เนี่ยก็ดูไม่มีน้ำใจไหมพอให้กดเองอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ดูลูกแบบไม่ใส่ใจ เอาใหม่
เออ
เอาใหม่
ดูอกตัญญูอ่ะ
เออ เอาแบบปล่อยลงข้างล่างให้สุดเลยนะคะ ท่านผู้ชมจะได้เห็นด้วยว่าเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็สามารถเข็นคันนี้ออกจากตัวรถได้เลยนะ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ไม่มีสมบัตินะคะ <laughs> แอบกระซิบบอกลูกก่อน ไม่มีสมบัตินะคะ เอาขึ้นดีๆแล้ว
นี่เป็นไง
จริง
เอ้ยแล้วคือบอกเลยตั้งแต่เข็นมาเข็นไปแล้วเข็นกลับมาไม่ได้รู้สึกว่ายากเลยในการขึ้น
ตั้ง เบาไหมรถรถเบาไหมเบาด้วยใช่ไหมคะ
เบา ของดีโอเคครับสำหรับด้านหน้านะครับตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับพวงมาลัยนะครับก็จะมีลายไม้ด้วยเพิ่มความหรูหรานะครับเหมาะกับ การบ่งบอกว่าฉันขับตัวท็อป
อ่
นะครับ เป็น multifunction นะครับ มาแบบครบครัน อันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าต้องหัดใช้นิดนึง เพราะว่าปุ่มค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าตัวนี้มันมันเป็นสามารถ control ทั้ง ระบบความปลอดภัยนะครับ แล้วก็หน้าจอตรงนี้ทั้งหมดเลย
คือก็ ออปชั่นเขาท็อปจริงค่ะ
ครับผม ส่วนหน้าจอด้านนี้นะครับ ระบบความปลอดภัยเดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้ก็จะมีอ่าอ่า lane lane detection นะครับผม แล้วก็พวก P-Cash มีมาครบนะ ระบบพวก Blind Spot เตือนจุดอับสายตาอะไรคันนี้ มีไม่ต่างจากเอาผ่านเลยนะครับ อันนี้ด้านหน้าก็จะเป็นโซนเดียวนะ เป็นดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา
นี่สะดวกสบายเลย วันนี้เราจะไม่เหยียบแมวนะคะเราจะเหยียบกระต่าย
นะครับด้วย ด้วยไซส์ด้วยไซส์ใหญ่เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าจะขับลำบาก เราสามารถสมมุติขับขับไปเราสามารถกดตัวนี้ได้เลย
ค่ะ
อ่ะ
อ่า
สังเกตว่ามีมีปรับได้หลายมุม
วิเท่อะ
นะครับเอ่อถัดมานะครับเกียร์เกียร์จะเป็นอัตโนมัติหก
เกียร์อีก เกียร์
speed นะครับ ก็สามารถเป็น auto ปกติหรือว่าเป็น manual ตามที่เราอันนี้อันนี้ไม่ต้องหัดคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เครื่องเสียงนะครับ คันนี้เป็น Audison นะ ก็มีตัวมีตัวปรับอยู่ด้านใต้นี้นะ ก็สำหรับคันนี้นะครับ ด้านเครื่องยนต์นะ ก็ต้องมาใหญ่ตามรถบอกเฮ้ยทำเป็นเล่น ไม่ต้องเข้าฟิตเนสแล้วทุกวันนี้หนักหนักเลยหนักเลย
เปิดเล่นอย่างนี้ไม่ได้
บอกเลยว่าแข็งแรงนะครับ
จะโชว์ความอึดแบบนี้ไม่ได้
คันนี้นะครับมากับเครื่องยนต์นะครับผม สองพันแปดร้อย ซีซีนะครับ
ค่ะ
เป็นดีเซลนะ แล้วก็สามารถรองรับนะน้ำมันดีเซลนะครับ
อ่า
ได้ถึง
ค่ะ
บี ยี่สิบ เลย
นั่น
นะ แล้วนอกเหนือจากนั้นคันนี้เอ่อยังมีแรงม้าถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า
ไม่อึดนะจ๊ะ
ไม่อืดแน่นอน
สวยกริปนี่รถเข้าใหม่จริงปะเนี่ยเพิ่งเข้ามาเมื่อวานแต่แบบว่าสะอาดเอี่ยมกล่องขนาดนี้
เพิ่งเข้าจริง มีเพิ่มเติมอีกนิด เมื่อกี้หางตาเหลือบไปเห็น
ค่ะ เห็นอะไรคะ
หัวปรับโช้คแดงๆมาดู
นั่น
คันนี้นะครับ โช้คแน่นอนหัวแดงๆอย่างนี้ เฮดไดครับผม
นี่
ก็ถ้าสมมุติซื้อไปแล้วอาจจะไม่ถูกใจความความนุ่มความหนืดของรถคันนี้สามารถไปปรับแต่งเองได้นะ
ค่ะ ค่ะ ไปเปลี่ยนเองได้อีกนะคะ
ครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาสรุปเดี๋ยวเรามาสรุปกัน
คุ้มมาก สำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota นะคะ MAJESTY สองจุดแปด Grande ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ และจะบอกว่าเพียง เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะพี่พีท
เฮ้ยไม่น่าสนใจ ราคาน่าสนใจไหม
ราคาจะบอกว่าน่าสนใจมากค่ะ อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแส นเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
บอกเลยว่าราคานี้ไม่แพง
ถูกต้องค่ะ
ถ้าคุณเอาไปลบนี่หนึ่งที่คุณจะได้ไปโช้คเฮดได
อ่า
นะครับ เปลี่ยนมานะครับ ล้อนายาเปลี่ยนมา
อ่า
เครื่องเสียงทั้งคันทำมา
ค่ะ
แล้วก็มีตัวเอ่อ
อ่า วีลแชร์
วีลแชร์ทำเพิ่มมาบอกเลยทั้งหมดที่เขาทำเพิ่มคันนี้ต้องมีประมาณ
ค่ะ
ห้าแสน ห้าแสนบวกลบ
เกินเกิน อ่าเกินคุยว่าน่าจะเกินด้วยนะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคุณซื้อรถเปล่าๆ แล้วไปทำเองคุณโดนแน่ๆแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อคันนี้เลย
ต้องมีแล้วแหละ ได้ออปชั่นครบๆเลย
จบจบเลยในราคานี้ไม่ต้องไปเสียเวลาทำอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
และถ้าคุณสนใจอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของรถ MAJESTY คันนี้นะครับ สามารถนัดชมรถได้ สอง สาขานะครับ สาขาแรก The Best One Motor ราชพฤกษ์ครับ และอีกหนึ่งสาขานะครับ Top Option อยู่ในโครงการ Motor Square เกษตรนวมินทร์ครับ
นัดดูรถกับพวกเราได้ทุกวันค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนถึงหกโมงเย็น แต่ถ้ามาไม่ทันทีมงานยินดีรอนะคะ
และถ้าคุณมีรถแบบนี้คุณเบื่อคุณไม่ได้ใช้อยากขายอยากเทิร์นใดๆก็ตามติดต่อมาทางเพจเราได้นะครับ เรามีทีมงานนะครับ พร้อมเดินทางไปซื้อรถคุณถึงที่บ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยเลยครับ
ใช่ค่ะ ก็ฝากให้เราเป็นที่หนึ่งนะคะ ในการเลือกรถที่ดีที่สุดสำหรับคุณค่ะ
The Best One Motor ครับ